ำบากนิดหนึ่งครับ
โอ้ย ลำบากแต่ไม่เกินไป
อายุเยอะกว่าแต่รูปร่างเสียเปรียบ
โอ้โห สองกรรมการครับเดินเสียบเขาเข้าไปเอาจับในกดกันแล้วครับก็เลยออกไม่ได้ดูครับมาแห่มา
สามเสียงครับลาแม็กยกนี้ใจเย็นไม่ได้ครับ
โอ้โห โดนฮุกซ้ายของคฑาวุธแม่พอเดินแบบนี้นี่ทำให้คฑาวุธนี่ชกง่ายแต่ว่าดูครับเหลี่ยมนี้
จะลำบากนิดหนึ่งครับ
โอ้ย ลำบากแต่ไม่เกินไป
โอ
หมัดข้วาไปเลยครับ โอ้โหวันพันน็อกดาวน์หมัดเดียวหล่นนับเลยครับ
แล้วครับคฑาวุธครับ
เอา
ปิดเกมเลยไหม ปิดเกมเลยไหมครับคฑา
เดี๋ยวดูครับคฑาวุธไม่ดีครับแม่จะปิดเกมก็จริงแต่ว่ารัดกุมไม่มีครับคฑาวุธชิงก่อนโอ้ย
นี่ครับแสดงให้ถึงการฝึกซ้อมที่ดีแหละครับไปต่อครับโอ้โหจังหวะเตะเอาก้านคอโอ้
โอ้โหศอก โอ้ก้านคอ แม่ยกขาสูงแล้วเป็นจังหวะที่คฑาวุธโถมเข้าไปครับทำให้ลาแม็ก
ครับยังมองหน้าได้อยู่ครับเตะขวาครับ
โอ้โห นี่แหละครับเดือดครับเดือด
รวม2ยกนี่ 20-17 ครับโอ้โห
โอ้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 
เอาครับมาครับ
มัดมาสิเอา
มันต้องแลกครับมันต้อง
หนึ่งนับไม่โอ้ยศอกกลับเอา
ก็พยายามที่จะเตือนแหละครับโอ้โหสับศอกครับแม่ แต่พอสับศอกแล้วหลุด
มีกระดูกมีประสบการณ์มีอาวุธ Muay Thai ที่ดีครับแม่ปิดเกมครับคู่แรกก็ได้เห็นแล้วครับแม่ ลูกไม้
We have a winner by way of unanimous decision. Blue corner คฑาวุธ ทุ่งเศรษฐีวิลล่าสปอร์ต